วันนี้เราอยู่ที่บริษัทศูนย์บริการเหล็กสยามจำกัดมหาชน เราได้รับเกียรติจากคุณบุญชัย เชียนเจริญธนกิจ ตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายบริหารบัญชีและการเงิน และคุณนวรัตน์ชนะมูล ตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายผลิต บริษัทศูนย์บริการเหล็กสยามจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ
ดีครับ
อยากให้ท่านนะคะได้เล่าถึงแนวทางบริหารจัดการค่ะ
สวัสดีครับ บริษัทศูนย์บริการเหล็กสยามจำกัดมหาชน มีโรงงานอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการสองแห่งนะครับ ที่ระยองหนึ่งแห่ง แล้วก็ที่ฮานอยประเทศเวียดนามหนึ่งแห่งนะครับ เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ โดยมีผู้ถือหุ้นใหญ่คือบริษัทสยามสตีลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน บริษัทโอคาย่าประเทศญี่ปุ่น บริษัทโตโยต้าทูโชและบริษัทเมทัลวันนะครับดำเนินธุรกิจ สาม ด้านคือ Coil Center นะครับ เป็นการตัดเหล็กจากม้วนใหญ่เป็นเหล็กแผ่นและเหล็กม้วนเล็กเพื่อป้อนให้สู่กับอุตสาหกรรมต่างๆ เช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้าก่อสร้างเฟอร์นิเจอร์ และธุรกิจด้านเมทัลชีตนะครับ แล้วก็การ งานปั๊มขึ้นรูป นโยบายหลักของบริษัทในด้านความปลอดภัยคือ เอส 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 ซี Zero Accident นะครับ โดยผู้บริหารในระดับสูงเนี่ยจะให้การสนับสนุนในการดูแลปรับปรุงเครื่องจักรให้มีความปลอดภัย โดยไม่จำกัดงบประมาณ และการสร้างความตระหนักและปลุกจิตสำนึกให้กับพนักงาน ภายใต้แนวคิดที่ว่าความปลอดภัยเป็นเรื่องของคนทุกคน และเป็นความห่วงใยและคำขอร้องจากครอบครัวนะครับ ต่อไปจะให้คุณนวรัตน์พูดถึงการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยครับ
จากนโยบายการจัดการด้านความปลอดภัย ภายใต้แนวความคิดความปลอดภัยเป็นเรื่องของทุกคน ดังนั้นการดำเนินการเราจึงให้พนักงานทุกคนในบริษัท ทำหน้าที่ความปลอดภัยตามระดับความรับผิดชอบ ผู้บริหารระดับสูงของเรามีความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานและนอกงาน ให้การสนับสนุนทุกอย่างที่คณะทำงานนำเสนอและก็ร่วมกิจกรรมทุกครั้ง ผู้บริหารระดับฝ่าย ต้องวางแผน อำนวยการช่วยเหลือหัวหน้างานในการทำภารกิจให้สำเร็จภายใต้คอนเซปต์ Safety First คือความปลอดภัยของผู้ทำงานมาก่อน ดังพันธกิจของเราที่ว่า ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่ง และต้อง cross function ไปกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของหัวหน้างาน ต้องจัดคนให้เหมาะสมกับงานกำกับดูแลให้ทำงานตามขั้นตอนการทำงานตามกฎ และชี้นำแนวทางที่ถูกต้อง และที่สำคัญต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ในส่วนของพนักงาน ต้องให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยให้ความร่วมมือกับหัวหน้างานในการปฏิบัติตามขั้นตอนการทำงาน และปฏิบัติตามกฎ ซึ่งกฎที่กำหนดขึ้นก็เพื่อความปลอดภัยของตัวพนักงาน ให้พนักงานเข้าร่วมกิจกรรมของบริษัทที่จัดทำขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในการทำงาน พนักงานเองต้องรายงาน ปัญหาความไม่ปลอดภัยให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง การดำเนินการในทุกระดับต้องประสอบประสานกันเป็นระบบ ทุกคนเข้าใจบทบาทของตัวเอง มีปัญหาความไม่ปลอดภัยก็ปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ในส่วนของฝ่ายความปลอดภัยก็จะเป็นผู้ประสานงานให้คำชี้แนะหน่วยงานต่างๆเพื่อ ให้การบริหารความปลอดภัยเป็นไปอย่างมีระบบ ในปัจจุบันบริษัท ได้มีระบบการจัดการ โอซาร์ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่ง ซึ่งก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการดำเนินการนะครับ ใน การบริหารความปลอดภัยสิ่งที่สำคัญยิ่งอย่างหนึ่งก็คือการ กระตุ้นและสร้างความตระหนัก ใน ให้กับพนักงาน ซึ่งในปัจจุบันเราก็ให้ความรู้กับพนักงานอย่างต่อเนื่องและมีโครงการและกิจกรรมต่างๆที่เสริมสร้างและกระตุ้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งรายละเอียดขอเชิญคุณบุญชัยครับ
ครับและสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยคือการสร้างและกระตุ้นให้ทุกคนนะครับตระหนักถึงการทำงานอย่างปลอดภัยตลอดเวลาซึ่งบริษัทได้จัดให้มีโครงการและกิจกรรมต่างๆมีการจัดการอบรมภายในในเรื่องความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องการสร้างความตระหนักให้กับพนักงานในเชิงบวกเช่นโครงการหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับหน่วยงานไหนที่ทำได้จะได้รับรางวัลห้าบาทต่อวันถ้าหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ได้เก้าร้อยบาทและถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเกินสองร้อยเจ็ดสิบวันก็จะได้รับรางวัลเจ็ดบาทห้าสิบนะครับซึ่งโครงการนี้เราทำต่อเนื่องกันมาเกินกว่าสิบปีแล้วครับกิจกรรมทางด้านการค้นหาอันตรายหรือ ซี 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 เอฟ นะครับทุกหน่วยงานจะต้องนำเสนอต่อคณะทำงานคบในทุกสัปดาห์กิจกรรม ซี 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 เอฟ นั้นจะเป็นข้อกำหนดของ เค พี ไอ ของหน่วยงานนั้นด้วยนะครับ กิจกรรม เค วาย ที ทุกครั้งนะครับก่อนจะเริ่มปฏิบัติงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ากลางวันเย็นหรือในช่วงทำงานล่วงเวลาเนี่ยทุกหน่วยงานจะต้องทำ เค วาย ที เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกให้ตระหนักถึงความปลอดภัยโดยในการ Morning Talk เนี่ยจะมีการกล่าวพันธกิจร่วมกันคือความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับกิจกรรมไคเซนนะครับเพื่อให้บริษัทสามารถปรับปรุง ในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยในด้านห้าสอในด้านคุณภาพและถือเป็น เค พี ไอ ของพนักงานนะครับอีกทั้งทุกเรื่องของไคเซนที่ส่งเข้ามาเนี่ยจะได้รับรางวัล ยี่สิบ บาทต่อเรื่องและจะมีการประกวดและ มอบรางวัลใหญ่ในทุกๆปีนะครับกิจกรรมส่งพนักงานกลับบ้านอย่างปลอดภัยในเทศกาลหยุดยาวนะครับ การให้ความสำคัญกับสังคมเนี่ยบริษัทจะตรวจสภาพรถบรรทุกนะครับและพนักงานขับรถบรรทุกที่เข้ามารับส่งสินค้าของบริษัทเนี่ยโดยสภาพรถจะต้องปลอดภัยนะครับแล้วก็พนักงานจะต้องมีการตรวจวัดความดันนะครับวัดอุณหภูมิร่างกายและตรวจแอลกอฮอล์ก่อน ที่จะออกไปปฏิบัติงานเพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยในการขนส่งสินค้าของบริษัทนะครับ บริษัทได้รับรางวัลความปลอดภัยดีเด่นระดับประเทศ สิบ ปีติดต่อกันนะครับปีนี้จะเป็นปีที่ สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ได้เข้าร่วมและรับรางวัลต้นแบบการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเข้าร่วมกับทางสภ.สำโรงใต้เนี่ยในในโครงการรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลหยุดยาวเช่นปีใหม่และสงกรานต์ ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทประสบความสำเร็จในทุกๆกิจกรรมทั้งทางด้านความปลอดภัยและกิจกรรมอื่นๆซึ่งมาจากความร่วมมือของผู้บริหารและพนักงานโดยไม่ถือว่ากิจกรรมเป็นภาระครับและจากการที่บริษัทมีปณิธานขององค์กรที่ว่าหน้าที่ขององค์กรต้องทำให้พนักงานมีความสุขสนุกการทำงานนะครับ ตามแนวคิดที่ว่า พนักงานเนี่ยเป็นปัจจัยการผลิตที่มีหัวใจ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้การดูแลพนักงานและครอบครัวให้เกิดความสุขซึ่งเมื่อพนักงานมีความสุขเขาก็จะรักองค์กรนะครับเมื่อเขารักองค์กรเขาจะทำงานด้วยความปลอดภัยดูแลเครื่องจักรดูแลความสะอาดดูแลคุณภาพดูแลสครับนะครับและมีความสุขในบ้านหลังที่สองของ พนักงานของเราทุกคนนะครับการทำงานด้วยความปลอดภัยภายใต้นโยบายของบริษัทเนี่ยพนักงานทุกคนจะเข้าใจและปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยภายใต้บทบาทหน้าที่ของตนเองและของหน่วยงานโดยฝ่ายความปลอดภัยเนี่ยเป็นเพียงผู้ชี้แนะประสานงานให้เป็นไปตามระบบอย่างต่อเนื่องครับ บริษัทได้รับประกาศนียบัตรในโครงการความปลอดภัยเฉลิมพระเกียรติครบรอบ หกสิบ พรรษาสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากการที่ผมได้เป็นคณะอนุกรรมการความปลอดภัยและอาชีวนามัยของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยจึงได้เสนอ ให้มีกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับโดยเป็นการเข้าไปทำกิจกรรม Safety Day ให้กับสถานประกอบการที่มีการประสบอุบัติเหตุสูง ซึ่งตั้งเป้าหมายไว้ว่า ไม่ต่ำกว่า สิบ แห่งต่อปีนะครับบริษัทได้เข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เกิดความปลอดภัยติดตั้งถังดับเพลิงแก้ไขกิ่งสัญญาณและระบบกระจายเสียงและจัดอบรมการป้องกันอัคคีภัยให้กับนักเรียนและครูโรงเรียนวัดท้องคุ้งจังหวัดสมุทรปราการ อยากจะให้ทางสมาคมเป็นศูนย์กลางในการประสานสมาชิกเพื่อให้มีการอบรมความรู้ด้านความปลอดภัยกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้มีการพบปะ ระหว่างสมาชิกและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ในการดูแลความปลอดภัยของสถานประกอบการของบริษัทที่เป็นสมาชิกครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะต้องขออนุญาตขอบคุณนะคะ ท่านผู้บริหารทั้งสองท่านที่ให้เกียรติเราได้สัมภาษณ์ในวันนี้ สมาชิกทุกท่านนะคะสามารถติดตามเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท shawpat ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook สมาคมส่งเสริมความปลอดภัย อย่าลืมนะคะ ความปลอดภัยง่ายกว่าที่คุณคิดค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ